สรุปเนื้อเรื่องดอกรักผลิบานที่กลางใจตอนที่ 6 ใน 3 นาทีเริ่ม หลังจากที่ซึบารุคุยกับพระเอกไม่ให้เจอกับวากุริอีก เธอก็คิดว่ารินทาโร่คงจะบอกวากุริแน่ๆแต่เปล่าเลยไม่ได้บอก นั่นยิ่งทำให้เธอรู้สึกแย่มากๆ จนเธอทนไม่ไหวมาสารภาพกับวากุริตรงๆ ว่าได้เห็นตอนคุยกับรินทาโร่ที่ร้านคาเฟ่แล้วนะ และได้ไปคุยกับรินทาโร่เป็นการส่วนตัวด้วย ว่าไม่อยากให้เขาเจอกับวากุริอีก ซึ่งวากุริฟังก็ตกใจเล็กน้อย และเธอก็ไม่ได้โกรธด้วยกลับเข้าใจซึบารุด้วยซ้ำที่ทำไปเพราะเป็นห่วง เมื่อวากุริไม่โกรธซึบารุก็โล่งใจทันที และนั่นเองคือส่วนที่ซึบารุเกลียดตัวเองที่สุด ที่ต้องให้วากุริคอยเห็นใจคอยปกป้องอยู่ตลอด จนเธอพูดขอโทษ ซ้ำไปซ้ำมาวากุริจึงเรียกชื่อเพื่อดึงสติทันที และชวนคุยเรื่องในวัยเด็กสักหน่อย ทั้งสองพูดคุยกันอยู่สักพัก จนวากุริพูดขึ้นมาว่า สิ่งที่เธอชอบในตัวซึบารุที่สุด คือคนที่คอยอยู่เคียงข้าง และคอยสนับสนุนเธอมาตลอด ไม่ใช่คนที่เอาแต่โทษตัวเอง เมื่อคุยกันจบซึบารุก็ถามคิดยังไง กับการเจอรินทาโร่วากุริก็ตอบชัดเจนว่าอยากเจอ และยอมรับว่าชอบเขาด้วย นั่นทำให้ซึบารุโล่งใจมาก จึงเล่าตอนที่ไปขอร้องให้รินทาโร่เลิกเจอกับวากุริซะ แต่เจ้าตัวกลับตอบมาว่า ขอโทษนะ ฉันทำไม่ได้ วากุริฟังก็ดีใจสิครับ ตัดมาที่รินทาโร่พี่แกก็รู้สึกอึดอัดกับเรื่องวากุริที่คุยกับซึบารุเหลือเกิน อยากคุยให้มันจบจบจึงให้วากุริเนี่ยนัดเจอกับซึบารุให้หน่อย ซึ่งเธอก็ไม่ได้สงสัยอะไรหรอกก็นัดให้ เมื่อทั้งสองเจอหน้ากันก็เริ่มพูดคุยทันที ซึ่งพระเอกก็ทราบถึงความเสี่ยงระหว่างสองโรงเรียนดี แต่ก็ไม่อยากสร้างปัญหาให้วากุริด้วย และการเมินเฉยคนสำคัญของวากุริอย่างซึบารุเนี่ยมันก็ทำไม่ได้ จึงถามไปว่าฉันต้องทำยังไงถึงเจอกับวากุริได้ซึบารุเห็นความจริงใจและความห่วงใยของพระเอกจนเผลออุทาน ฉันนี่มันงี่เง่าจริงๆ ห่วงไม่เข้าเรื่อง และเธอก็สารภาพด้วยว่าได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้วากุริฟังแล้ว จนสุดท้ายซึบารุก็ให้คำตอบว่า ถ้าจะเจอกันก็ขอให้นัดห่างๆจากโรงเรียนหน่อย ระหว่างที่คุยกันทั้งคู่ดูสนิทสนมมาก จนเด็กแถวนั้นเนี่ยคิดว่าเป็นเพื่อนกันด้วยทำให้ซึบารุคิดว่าถ้าวันหนึ่งเธอรักตัวเองได้แล้วจะขอรินทาโร่เป็นเพื่อน จึงพูดออกไปตรงๆ สักวันนายจะเป็นเพื่อนกับฉันได้ไหม รินทาโร่งงเลยครับ อะไรทำให้เธออยากมีเพื่อนจากโรงเรียนจิโดริกัน